หากท่านผู้ชมต้องการขอสมัครใช้อินเทอร์เน็ต 3BB แล้วก็สามารถติดต่อสอบถาม okamij และดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย เน็ตเร็วเน็ตแรงต้อง 3BB สมัครได้ทั่วประเทศไทยเลยนะ นี่คือฐานทัพลับมันหรือไม่ โอเค ลอบเข้ามาในฐาน
Now that's how you do it.
มันสำเร็จครับ
Piece of cake.
ต้องใช่แน่นอน นี่ไงมีภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้วย ตรงนี้ แน่
A little too flashy for a top secret op.
อ๋อ ให้บิ๊กโบ นำ
Ain't no enemy here, yo.
ไม่มีศัตรูอยู่ที่นี่หรอก
Dan, time for the wire guns.
ใช้ไว้กันเหรอ อันไหนละไว้กัน
All right, think of these as our express elevators. Take aim!
เล็งเลย เอาเมาส์หลุด เมาส์หลุด เอามันเล็งไม่ได้ เอ้ย เกือบจะถึงแล้ว
Come on, man.
โอเค ยิง ไปโลดครับ มาแล้ว
All right, let's not waste time getting through here.
โอเค เราจะผ่านตรงนี้ ไป
Enough, man. Let's roll.
เป็นอะไรเนี่ย Vital Boost อะไรก็ช่างเก็บไปก่อนครับ
Enough talking, yo. Let's roll.
ตรงนี้เหรออ้าว
Oh, hey, is it my birthday or something? Listen up. Issuing tactical commands is the key to busting out of.
จะ พูดว่าอะไร
So, you want to go over how it's done?
นายอยากจะเสร็จงานแล้วหรือยัง ชัวร์ อยากจะเสร็จงาน แล้ว
All right, let's go over it.
เอาละ
All right, time for the first command. I want you to say, fire, now.
โอเค เดี๋ยวจะบอกให้นะ ถ้าเริ่มก็บอกว่าไฟเลย five เอาไม่ไฟเหรอ ไฟ โอเค เอาใหม่ เอา ใหม่
I want you to say, fire, now.
ไฟ
Got it.
มาแล้ว ได้เลย กว่าจะไฟได้
In the future, you just gotta say fire, and it's done, baby. Okay, fun stuff now. Try yelling, charge, at the top of your voice.
อันนี้บอกว่า ชาร์จ ชาร์จไหม ชาร์จ โอเค ชาร์จ
Wow, never have thought of that. On it.
โอเค
But in the future, a charge order means you want to get up close and quick.
นี่มันสอน เราสินะ
But you know, have a bit of concern for your boy.
แล้วไม่ให้เราไปลุยเหรอ เคลียร์เองนะครับ บิ๊ กโบไปเคลียร์
Last tactic you gotta know is regroup.
เอง
Try it.
Regroup
Got it.
Regroup Regroup นี่จะกลับเข้ามา
We need to regroup when you need your team by your side.
ไฟ นี่ยิงเลย
Handy when we get split up. Remember that. There are a bunch of other commands too, but you'll learn them as you go along.
แล้วไป ชาร์จนี่ก็ ให้เจ้าบิ๊กโบไปแทง
Huh, me? What's up?
โอเค
Don't get you. Tell me later. I see the guests are still arriving.
นี่เลย บูเลย
Shame they brought guns. Damn, grenade 'em!
มากันเยอะแยะ แยะมากมาย
Want me to rip you a new one?
นี่แน่ ตายซะเหอะ
Thanks!
แป๊บหนึ่งแป๊บ หนึ่ง
You talking to me? What? What set you The hell are you saying?
ไฟ
Save it, man!
ลุย
Got you, bro!
ยิงสิเฟย เออ ยิงยิง อันนี้คือ
Got it!
เก็บได้ไหม ไม่ได้แฮะ มา แก แสบซ่ามาก โอเค ชาร์จ
You talking to me? What?
ชาร์จ
What are you saying?
ทดสอบเสียง ไม่ได้ยินเหรอชาร์จ
Just leave it, man.
เออ
I'm on it!
ไปดิ เยี่ยมมาก ไปชาร์จให้เรา แล้ว
On me? What's up?
โอเคเดี๋ยวตามไป
Got it!
กอดมันอยู่ เอากระสุนหมดซะงั้น ช่วยยิงให้ละ โอเค เข้าไปละ แสบมากนะแก
Yo, it's okay, I got it.
อยู่ข้างบนอะ ไม่ต้อง เล็งก็ได้
There, that elevator's our ticket.
ปืนนี้เก็บได้ไหม ทำไมเราเก็บไม่ได้ อ๋อ สงสัยกระสุนเต็ม ไหน บิ๊กโบ
Yep.
แกอยู่ไหนแล้ว นี่อะไรเนี่ย ระเบิดเหรอ ระเบิดมีแล้วนะครับ โอเค ประตูนี้เหรอ เกมนี้สามารถสั่งได้ครับ ถือว่าโอเค ต้อง ออกเสียงดังๆหน่อย
All right, give that button a push, brother.
นะฮะ ไม่งั้นมันไม่เชื่อฟัง
Sorry, bro. Got distracted. I'm okay now.
ไม่ได้ยิน ทำเป็นไม่ได้ยินโถ่เอ้ย
Wasn't a very warm welcome. Yeah? Don't know what about, but, well, cool.
โอ้ นายมันดีนะเท่มา ก ว่าไปนั่น
Carl, what's up?
My bad, bro. I'll get it done next time.
เออ มันเป็นความผิดของฉัน เอ้า แกไม่ผิดหรอกบิ๊กโบ
Yo, what? Come on. Oh, hey, check this out.
เจ้านี่เห รอ
Ammo Transit Supply Terminal, huh? Looks like we can spend our...
เข้าไปก่อน เป็นของญี่ปุ่นซะด้วยฮะ Ammunition Transit มีช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งมีอะไรมั่ง ช้อปปิ้งมี First Aid Kit Assault Ammo Frag Grenade อันนี้คืออะไร Nano Machine เหรอ เฮ้ย มันเป็น เราจะซื้อ Nano Machine แป๊บหนึ่งครับ น่าจะเป็นแบบ Passive Skill ไหม ติดตัว น่าจะใช่นะ อ๋อ ส่วนปืนนี่ อัพ ความแม่นยำ ความแม่นยำน่าจะโอเคกับ ความแรงดีไหม ความแรง แล้วก็ Shock Blast ก็มีความแรง Biosonic Charge นี่คือเพิ่มจำนวนชาร์จ โอเค อย่างนะครับ เราจะไปซื้อเจ้า Nano Machine กันดีกว่า ซื้อไป ซื้อไป โอเค ครบแล้ว ก็อัปเกรดปืนดีกว่า เอาอันไหนดี ระยะดีกว่าครับ คิดว่าระยะเพิ่มก็น่าจะโอเค
It's here.
เอาละ ซื้อเรียบร้อย แล้ว
Dan, give this thing a shot.
บิ๊กโบ เมื่อกี้เราเข้ามาทาง ไหน
Hey, looks like it works after all.
เข้ามาทางข้างหลังบิ๊กโบ
There's probably more of these things around. Keep your eyes peeled.
เขาพูดอะไรฟังก่อนดีกว่า
What?
ไม่มีแล้วเหรอ
Me?
มีอะไรไหม
Ain't no enemy here. Too damn quiet here.
เอ้า เราบอกว่าชาร์จไปได้ไง
Keep your eyes.
ไม่ได้บอกนะ นั่นไงเวท
Roger.
มันออโต้ด้วยมั้ง
Shit, I knew it.
อ้าว เฮ้ย อยู่ตรงนี้
Keep hammering them, bro!
เอ้าติดกล่อง ตายซะเถอะ
Couldn't agree more. This is too easy.
มา
Dan, watch out for that machine gun fire.
ยิงแบบฉาบฉวย
Dan, aim for the gas cylinder.
อุ้ย แป๊บหนึ่ง
Gotcha, bro!
บอกบิ๊กโบ
You mad?
บิ๊กโบ ไฟ ไม่ได้แฮะ
Yo, why are you whining over this?
มันไม่ได้ยินเลย
It's smooth sailing.
บิ๊กโบไปไหนแล้ว โอเค ช่างบิ๊กโบไปก่อน
What do you say? Just leave it, man.
บอกบิ๊กโบ cover ดีไหม cover นี่คือ
All right, Big Bo's on the go.
cover มี นี่แน่ ยิงอะไรไม่รู้ โอเค บิ๊กโบนำไปแล้ว
Dang, you got some real skills, man.
ไหน
That's what we need. Keep it up.
เขาบอกว่าไงอะ Thanks เอ้า advance ได้ไง
What's that supposed to mean? Man up and let's boogie. Yeah, I know.
มันจะมีค่าในการพูดด้วยนะครับ
You don't gotta say it.
ผม
Everyone screws up once in a while, though, right?
ถ้าเราพูดไม่ดีไปนี่ก็ แต้มแบบ แต้มน่าจะเป็นความเชื่อมั่นอะไรสักอย่างความเชื่อใจกันนะ ลดลง เยี่ย เยี่ยไปก่อนนะครับ
You don't gotta be so quick to jump on that, man.
พูดกับฝรั่ง
It ain't like you.
yes ไว้ก่อน โอเค
Sheesh, don't get all up on my ass about it.
<laughs> เอาเข้าไป เอาละ ทำไงต่อละ
Got it!
นั่นไง มันมาแล้ว Fire
What? The hell are you saying? Save it, man!
Big Bo Fire
Don't get you. Tell me later.
อ้าว บอกฉันทีหลัง ปะโถเอ้ย ไม่เข้าใจกันอีกแล้ว ตายซะเถอะ เออ ไม่มีแล้วมั้ง โอเค เคลียร์
Understood.
โอเค เข้าใจ บอกว่าเคลียร์ ไอ้นั่นบอกโก คุยกับผู้การอยู่เหรอ
Roger.
โอเค
Me? What's up?
เจ้านี่มันต้องบังคับนี่สินะ
Yo, I am sick of hearing your big talk.
ไปโลด มีภาษาญี่ปุ่นติดด้วย
Yeah? Don't know what about, but shit, a dead end?
อะไร เลเซอร์ อะไรมาแล้ว
Ain't there some way we could get past here? Leave the enemy to me. You focus on that crane. What the hell's that? Some kind of control panel? Leave the enemy to me. I get it. We can use it as a bridge to the other side.
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะได้แล้ว
That's it, brother. Keep it up.
อย่าบนอย่าบน
Leave the enemy to me. You focus on that crane.
โลได้แล้วเหรอ โล โลเวอร์
Leave the enemy to me. You focus on that crane.
โอเค
Nice work. Let's get over to the other side.
ดีมาก ไปโลดครับ
Yo, we got other shit to do.
อะไร เราเจออะไรอีกแล้ว
What are you saying? What are you saying?
ไม่เห็น มีอะไรเลย
Just leave it, man. Don't get you. Tell me later.
คุยกับฉันทีหลัง เอา ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ บิ๊กโบ
It's okay, bro. I'll save you if things get ugly.
เดี๋ยวหนึ่ง
All right.
เอาละ
No sign of more scrapheads.
So no rush, brother. We got time to catch our breath.
อย่าโหดนะ
We're definitely headed the right way.
เพื่อน
Be out of this place soon. And then time for the main event.
บอกว่าเหมือนมีสัญลักษณ์อะไรข้างบนหัว
You ready to party? Ain't nothing to be sorry about, man.
เอา ยังไม่ ได้พูดเลย
Smooth sailing so far.
my bad ซะงั้น
Feels good to be working together again. Hard to believe we're both still alive after all this time. But I got a hunch we'll get through this one, too. You feel me?
นายรู้สึกเหมือนฉันไหม Sure รู้สึกเหมือนกัน แหละ
That's my boy. Let's move out.
ได้ค่าอะไรเพิ่มขึ้น
You take point, brother.
พอว่าหน่อย อ่ะ นายไปที่ point นะเพื่อน
Ain't no enemy here, yo. Roger.
โอเค เดี๋ยวไปที่ point ให้ อะไร
Save your rah-rah bullshit. Don't good job me for that.
มันจะมีเสียงไม่ค่อยดี
Sounds like sarcasm, yo.
อันนี้คือ ปืนอะไรเนี่ย น่าสนใจ
Hey, now, you sure you want to be saying that after that sorry showing?
ครับ น่าสนใจเก็บมาก่อน อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว
Don't need that crap. Get the fight, man.
อย่าพึ่ง ปะโท
No worries, yo, I know.
แป๊บ
Just the scrapheads, yo. We'll talk later.
นี่เลย มัวไปเที่ยวข้างบนอยู่ ตายซะเหอะ
Don't worry, man. We got company.
ตาย ตาย แป๊บ
Worries, yo, I know.
เอา อย่าเพิ่งตี หลบก่อน
You talking to me? What?
ไฟ
Don't worry.
ไม่ใช่ไนส์
Get your eyes on the fight.
โอ้ย อุ้ย แย่แล้วเรา
No worries, yo, I know.
แย่แล้ว
Hide if you're scared, yo.
อะไรจะทุบอะไร บิ๊กโบอยู่ไหนแล้ว
Doing it now, yo. Take it easy. Just a bit more.
บอกบิ๊กโบชาร์ก
Don't mind, man.
แอคแท็กซะ งั้น
I'm on it.
จะไปยังไม่ได้เลย
Danny boy, a freaking star, man.
Cover me
Understood.
ยังสั่งได้อยู่ โอเค
That's so. Thought I sucked, man.
ขอบใจ
You call?
ที่
What's up?
เจ้าพวกนี้มันตายแล้วแล้วก็มา cover โอเค ออกไปสักทีดิ ออกไปก่อน
Yeah? Don't know what about, but,
ข้างบนนี้มีอะไร
well, cool.
เหมือนจะกลับมาที่เดิมหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่
Understood.
อะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย understood แล้ว
Yo, watch out. Got a mean-looking customer. They just keep coming.
อะไรเนี่ย มันตัวอะไร แก
You call? What?
นี่
What did you say?
เจอ
Just leave it, man.
ตูม เขาให้
Gotcha, bro!
ชาก
What did you say? Just leave it, man.
มาชาร์จ ดิ
Don't get you. Tell me later.
ชาก
Got it!
โอเค ไปแล้ว อะไรแก แป๊บหนึ่งใช้ปืนอันนี้ดีกว่า อันนั้นไม่ถนัดแฮะ ลองใช้ปืนใหม่ดีกว่า โอ้โห แรงมาก
Don't worry, man. We got company.
รอบการยิงนี่สูงทีเดียว เอากระสุนหมดซะงั้น นี่เลยแก นี่เลย
Keep your eyes on the fight.
ตายไหม ตายไหม
Like taking candy from a baby.
ยังมาอีก ทุบเลย
So,
โอเค กระสุนนะครับ
No worries,
เก็บก่อน
Keep your eyes on the fight.
แหลมไปเลย นั่นมาจากไหน ไม่บอกกันเลยฮะ
We can bust this
แป๊บหนึ่ง
I'm going for it.
โอ้ย ตายแล้วยัง ยังไม่ตายอีก ตายซะเหอะ
No worries, Joe. Keep your eyes on the fight.
ไม่เลยแก ปืนนี้แจ่มเลยทีเดียว
I'm on it. Don't worry, man. We got company.
ออกมา ออกมา โอเค ไปต่อ ไม่มีอะไรเลย บิ๊กโบ
Hang on, brother.
เอานั่นไง
We got a lot of eyeballs out there.
เก็บกระสุนก่อน
What do you say? Blitz 'em?
บิซึมเหรอ เฮ้ย โอเคนะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยล่ะ เดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันนะครับผม บ๊ายบายครับ
Gotcha, bro! Don't worry, Joe. Keep your eyes on